แปด งูเห่าฟิลิปปินส์ Philippine Cobra Northern Philippine Cobra ถึงแม้ว่างูเห่าส่วนใหญ่นั้นจะไม่มีพิษร้ายพอที่จะเข้ามาอยู่ในรายชื่อได้ แต่งูเห่าฟิลิปปินส์นั้นคือข้อยกเว้น เมื่อวัดความร้ายแรงของพิษกันหยดต่อหยดแล้ว งูเห่าฟิลิปปินส์นั้นมีพิษร้ายแรงที่สุดในหมู่งูเห่าด้วยกันและมันสามารถยาวได้ถึง สาม เมตร พิษของมันนั้นเป็นพวกนิวโรทอกซินที่มีผลต่อการทำงานของหัวใจและระบบหายใจ ซึ่งพิษของงูเห่าฟิลิปปินส์ทำให้เกิดระบบประสาทเป็นพิษ ระบบหายใจไม่ทำงานและตายภายใน สามสิบ นาที แต่พิษของมันนั้นทำความเสียหายแก่เนื้อเยื่อน้อยมาก นิวโรทอกซินนั้นหยุดการส่งสัญญาณของระบบประสาทด้วยการไปบล็อกจุดต่อของกล้ามเนื้อประสาท อาการของผู้ที่ถูกงูเห่าฟิลิปปินส์กัดนั้นได้แก่ ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน ปวดที่ลำตัว ท้องเสีย มึนหัว ชักกระตุกและตาย